HP ZBook Ultra g 1 a ปลดปล่อยประสิทธิภาพอันล้ำสมัยเพื่อรับมือกับ w o r k ์ก o ฟ AI ที่ซับซ้อนด้วย AMD Ryzen AI Mac Pro หน้าจอขนาด14นิ้ว OLED IPS 2.8K ทัชสกรีนแรม 64GB LPDDR5X ต o r เล e 1TB SSD M.2 อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วยสาย power cord USB Type C Slim Adapter และคู่มือ ตัวเครื่องมาพร้อมหน่วยประมวลผล AMD Ryzen AI Max Plus Pro 395ที่สามารถรันง,งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย NPU สูงสุดถึง50 o ท็อปกล้อง5เมกะพิกเซล IR Camera ปุ่ม Power Next Gen AI s a t b o o k s p i l l r e s i d e n t r c k l i t Keyboard Security Lock Slot USB Type A สป e ด d สูงสุดถึง10 g b ิกะบิตเปอร์เซก h ัน d ดอร์บล i c r o เฮดโฟนไมโครโฟนคอมโบ Thunderbolt 4 USB Type-C สปีดสูงสุด10จคอบิตเซกและ HDMI 2.1 Audio by Poly Studio Windows 11 Pro หากสนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อมาได้เลยที่ Line@ Adside2bshop หรือโทร021186767